สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราว จากคุณภานุเนียมสมบุญนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง เลือดผี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
การเสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วนบางครั้งทำให้เจ้าตัวไม่รู้ตัวว่าตนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว หรือบางทีรู้ตัวแต่ไม่สามารถหาทางไปในภพภูมิของตนได้ กลายเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนไป หากใครจิตอ่อนวิญญาณดวงนั้นก็อาจติดตามมาโดยไม่รู้ตัว วันนี้สนุกเป็นบ้าเลย ปลาสาวโรงงานวัยใสโพล่งขึ้นด้วยใบหน้าที่ระบายด้วยรอยยิ้ม เพราะวันนี้เป็นวันหยุดเธอกับเพื่อนๆคือปูและน้องจึงพากันออกเที่ยว ซึ่งทั้งสามก็ไม่ได้ไปเที่ยวในสถานเริงรมย์ที่มีเหล้าเบียร์จำหน่ายแต่อย่างใด พวกเธอเพียงแต่ออกไปเดินห้างสรรพสินค้าและดูภาพยนตร์เท่านั้น เท่านี้ก็เป็นความสุขที่เพียงพอแล้วสำหรับหญิงสาวต่างจังหวัดที่ดั้นด้นเข้ามาหางานทำในเมืองหลวง ก็ใช่นะสิยายปลา ถ้าไม่สนุกแกจะอยู่จนดึกดื่นขนาดนี้หรือ ฉันบอกแกแล้วว่าให้รีบกลับแกก็ไม่ยอม เป็นไงล่ะอยู่ดูหนังจนดึก เลยต้องนั่งแท็กซี่กลับหอพักเลย ปูบ่นอุบขณะที่รถแท็กซี่วิ่งฝ่าความมืดไปเรื่อยๆ ช่างมันเถอะน่า นานๆทีจะมีโอกาสได้ออกมาเที่ยวอย่างนี้ น้องพูดขัดขึ้น ใช่จริงอย่างที่น้องมันพูด พวกเราทำงานเหนื่อยแทบตาย นานๆจะได้มีโอกาสเดินเที่ยว ก็ต้องเดินให้ชุ่มปอดหน่อยสิ แต่มันเปลืองนะสิยายปลา หารกันจะกลัวทำไมล่ะปู ฉันไม่ได้ให้เธอออกค่ารถคนเดียวสักหน่อย สงสัยจะเกิดอุบัติเหตุ คำพูดลอยๆของคนขับแท็กซี่ทำให้การสนทนาของทั้งสามสาวหยุดลงอย่างกระทันหัน ทั้งหมดพากันหันไปมองตามสายตาของคนขับแท็กซี่ ซึ่งชะลอความเร็วลงเพื่อจะกลับรถใต้สะพาน ประกอบกับถนนบริเวณนั้นแคบและมีแค่สองเลนเท่านั้น ทำให้พวกเธอเห็นว่าก่อนถึงจุดกลับรถมีรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่คันหนึ่ง และถัดไปไม่ไกลนักมีร่างชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าสีเข้มคล้ายพนักงานรับส่งเอกสารนอนคว่ำหน้าเลือดไหลนองพื้น รถแท็กซี่ที่พวกเธอนั่งต้องชะลอความเร็วลงอีก เมื่อมีรถมูลนิธิวิ่งสวนทางเข้ามาหลายคัน ก่อนจะจอดในบริเวณที่เกิดเหตุแสดงว่าอุบัติเหตุเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนี่เอง และจากการที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้ช่องทางจราจร ซึ่งแคบอยู่แล้วกลับแคบหนักยิ่งขึ้น เพราะไม่สามารถใช้ช่องทางได้บางส่วน ทำให้รถแท็กซี่คันที่พวกเธอนั่งมาต้องขับจนชิดขอบทางจนล้อเกือบเบียดบาดวิถี เพราะต้องหลบร่างผู้เคราะห์ร้ายที่นอนตาย จมกองเลือดอยู่เกือบกลางถนน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ไหวที่ล้อรถจะทับกองเลือดซึ่งไหลนองพื้นนั้นเข้าจนได้ เลือดเต็มพื้นเลยแกว่าเขาตายหรือเปล่า ปลาถามขึ้นลอยๆ ช่วยทำลายบรรยากาศที่เงียบงันในรถแท็กซี่ไปได้ แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นแม้แต่น้อย เมื่อน้องกับปูหันมามองหน้ากันเลิ่กลั่ก และก่อนที่ปลาจะได้ทันพูดอะไรต่อไป น้องก็ทำเสียงปากขัดจังหวะไว้เสียก่อน อะไรของแกน้อง แกจะมาจุ๊บปากใส่ฉันทำไม ปลาหันไปถามน้องด้วยความสงสัย เอาเถอะน่าแกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น คำพูดของน้องทำให้ภายในรถกลับมาเงียบงันอีกครั้งแต่สายตาของทุกคนในรถโดยเฉพาะปลา ยังคงเพ่งมองไปที่ร่างไร้วิญญาณ ซึ่งนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นถนน รถแท็กซี่มาส่งปลาเป็นคนสุดท้าย เพราะเธอกับเพื่อนๆพักอยู่คนละที่ ปลารีบเดินเข้าไปในหอพักที่เธอเช่าอยู่ทันที ขณะที่คนขับแท็กซี่กำลังจะกลับรถออกไป แต่แล้วคนขับแท็กซี่ก็ต้องชะงัก เมื่อมองเห็นชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายพนักงานรับส่งเอกสารเดินตาม หลังหญิงสาวที่เพิ่งลงจากรถไป มาจากไหนเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครอยู่แถวนี้เลยนี่นา คนขับแท็กซี่พึมพำกับตัวเองเบาๆ ด้วยความแปลกใจ เพราะเมื่อสักครู่บริเวณนั้น ไม่มีใครยืนอยู่เลยสักคนเดียว และบริเวณหน้าหอพักก็เป็นที่โล่ง ไม่มีอะไรบังสายตา หากมีใครอยู่ใกล้ๆบริเวณที่เขาจอดรถเขาน่าจะเห็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้ และที่น่าแปลกใจยิ่งไปกว่านั้น ก็คือกิริยาท่าทางของชายคนนั้นดูเหมือนจะแข็งๆยังไงชอบกล คงไม่มีอะไรมั้งเราคงคิดมากไปเอง คนขับแท็กซี่เคลื่อนรถจากไปช้าๆขณะที่ปลาเดินผ่านเคาน์เตอร์พนักงานโอเปอเรเตอร์ ซึ่งมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือคอยดูแลคนเข้าออกหอพัก เพื่อกันคนภายนอกลักลอบเข้ามาสร้างความเสียหายให้แก่ผู้เช่า ซึ่งปลากับพนักงานคนนี้คุ้นหน้ากันเป็นอย่างดี แต่วันนี้ท่าทางของพนักงานโอเปอเรเตอร์ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เมื่อพนักงานคนนั้นหันมามองเธอ แล้วยังมองเลยไปข้างหลังเธอพร้อมกับทำหน้าแปลกๆ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก เธอรีบขึ้นห้องเพราะต้องการพักผ่อนเต็มที่ ภาพชายที่นอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ดีที่เธอไม่ได้พักเพียงลำพังแต่มีส้มเพื่อนหญิงที่มาจากต่างจังหวัดด้วยกันเช่าห้องร่วมอยู่ด้วยทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจว่าอย่างน้อยค่ำคืนนี้เธอก็มีเพื่อนนอน แต่แล้วความอุ่นใจที่มีก็มลายหายไปเมื่อเธอเปิดประตูเพราะภายในห้องมีแต่ความว่างเปล่า ส้มเพื่อนหญิงของเธอไปต่างจังหวัด ยังไม่กลับทำให้คืนนั้น เธอต้องนอนเพียงลำพังจนได้ คืนนั้นปลานอนกระสับกระส่ายเธอรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น ใจหนึ่งก็อยากจะลุกขึ้นมานั่งอ่านการ์ตูนเล่นให้สิ้นเรื่องสิ้นราว แต่เปลือกตาของเธอกลับหนักอึ้งจนเกินจะบังคับให้ลืมขึ้นได้ แขนขาก็ดูเหมือนจะไร้เรี่ยวแรง เธอจึงต้องนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นเหมือนตกอยู่ในภวังค์เช่นนั้นต่อไป แต่แล้วเหมือนฝันไป เธอเห็นชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอรู้สึกว่า เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างกับเธอแต่เธอไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูด เธอเห็นหน้าเขาชัดเจนใบหน้าของเขาเศร้าหมองทำให้รู้ได้ว่า ต้องมีเรื่องกลุ้มใจอะไรบางอย่าง ใจหนึ่งเธออยากช่วยเขาแต่อีกใจก็กลัวเพราะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ในความฝันขณะที่เธอพยายามจะพูดคุยกับเขาจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ปลาสะดุ้งตื่นจากความฝันแล้วเธอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อรู้ว่าภาพทั้งหมดที่เธอเห็นเมื่อสักครู่ เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น ปัง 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 ปลาสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีเสียงทุบประตูดังต่อเนื่องกัน3 ครั้งเสียงทุบประตูนั้น ดังมากจนเธอถึงกับรู้สึกหงุดหงิด เพราะคิดว่าส้มคงลืมกุญแจจึงเปิดประตูเข้ามาไม่ได้แต่ทำไมจะต้องทุบประตูดังขนาดนั้นด้วย ปลาเหลือบมองนาฬิกาที่หัวนอนเกือบ 2:00 นแล้ว หากเสียงทุบประตูนั้นเกิดไปรบกวนห้องข้างๆก็จะกลายเป็นเข้าหน้ากันไม่ติดได้ ปลาลุกไปเปิดประตูห้องพร้อมกับคิดว่าจะต้องต่อว่าเพื่อนตัวดีเสียหน่อยที่ทำเสียงดังกลางดึกเช่นนี้ แต่พอประตูเปิดอ้าออกเธอก็ได้แต่อ้าปากค้างเพราะที่หน้าห้องมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตแม้แต่น้อย ปลาโผล่หน้าออกไปนอกห้องพร้อมกับเหลียวซ้ายและขวาไปตามระเบียงทางเดินหน้าห้อง ซึ่งเธอก็ยังคงพบแต่ความว่างเปล่าไม่มีวี่แววของเพื่อนตัวดีหรือสิ่งมีชีวิตใดๆที่บริเวณระเบียง ปลากลับไปล้มตัวลงนอนเธอคิดว่าเธอคงจะฝันไป แต่อีกใจก็ค้านว่าเป็นไปไม่ได้เพราะตอนที่เธอได้ยินเสียงทุบประตูครั้งหลัง เธอมั่นใจว่าตัวเองตื่นแล้ว แล้วแบบนี้จะเป็นความฝันได้อย่างไรกัน ปลานอนคิดอยู่พักหนึ่งแต่ก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ เธอจึงพยายามข่มตาหลับต่อไป ปลานอนหลับไปได้ไม่นานนักเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เมื่อจมูกสัมผัสเข้ากับกลิ่นคาวและฉุนจนปลุกให้เธอตื่นจากการหลับไหล และเมื่อลืมตาขึ้นมาเธอก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นว่าข้างๆเตียงมีร่างของชายคนหนึ่งยืนจ้องมองเธออยู่ ใบหน้าของเขาแดงฉานไปด้วยเลือด เขาทำปากขมุบขมิบเหมือนพยายามจะพูดอะไรกับเธอ แต่ตอนนี้เธอไม่มีกระจิตกระใจจะรับฟังอะไรอีกแล้ว ทำได้เพียงร้องลั่นด้วยความตื่นตระหนกเท่านั้น ไว้ สิ้นเสียงร้องปลาก็หมดสติอยู่บนเตียงนั่นเอง ส้มค่อยๆไขกุญแจห้องพักอย่างแผ่วเบา เพราะตอนนี้เวลาล่วงเลยไปจนเกือบจะตี 3แล้ว เธอคิดว่าปลาเพื่อนร่วมห้องของเธอคงจะนอนหลับไปนานแล้ว ส้มเดินฝ่าความมืดเข้าไปในห้องก่อนจะค่อยๆวางกระเป๋าเดินทางใบเคืองลงกับพื้น ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทำให้เธอรีบผลัดเสื้อผ้าโดยไม่อาบน้ำเพราะต้องการนอนมาก ส้มเอนกายลงนอนข้างๆร่างที่นอนนิ่งไม่ไหวติงของเพื่อนสาว เธอคิดว่าเมื่อหัวถึงหมอนเธอก็คงจะหลับเป็นตายเพราะความเหนื่อยอ่อน แต่แล้วกลับได้กลิ่นบางอย่างเป็นกลิ่นเหม็นคาวและฉุนจนแทบจะอาเจียน เหม็นคาวอะไร ส้มพึมพำกับตัวเองพร้อมกับยันกายลุกขึ้นนั่งก่อนจะหันรีหันขวางมองฝ่าความมืดไปรอบๆตัวเพื่อหาที่มาของกลิ่นเหม็นคาวนั่น ส้มทำจมูกฟุดฟิตเพื่อหาที่มาของกลิ่น และแล้วเธอก็รู้ว่ากลิ่นเหม็นคาวนั้นโชยมาจากร่างเพื่อนสาวที่นอนนิ่งซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มข้างๆนั่นเอง ปลามันไปทำอะไรมานะถึงได้เหม็นคาวแบบนี้ ส้มบ่นกับตัวเองก่อนจะค่อยๆก้มลงไปดมกลิ่นใกล้ๆ ซึ่งทำให้เธอยิ่งมั่นใจว่ากลิ่นเหม็นคาวนั้นมาจากร่างของปลาจริงๆ ส้มไม่อยากปลุกเพื่อนสาวขึ้นมากลางดึกจึงคิดว่าจะซุกตัวเข้าไปในผ้าห่ม และพยายามนอนให้หลับโดยไม่สนใจกลิ่นเหม็นคาวนั่น แต่เมื่อเธอซุกตัวเข้าไปใต้ผ้าสิ่งแรกที่มือของเธอสัมผัสก็คือความเหนียวเหนอะของของเหลวบางอย่าง น้ำอะไรมาเลอะเทอะอยู่บนที่นอน ส้มใช้มือลูบที่นอนซึ่งถูกผ้าห่มปิดทับเอาไว้ ยิ่งลูบเธอก็ยิ่งสัมผัสได้ถึงความเปียกชื้นเหนียวเหนอะนั้น ด้วยความสงสัยเธอจึงยกมือขึ้นมาดม ส้มถึงกับต้องกลิ้งตัวไปอาเจียนที่ข้างเตียงเมื่อกลิ่นคาวนั้นพุ่งเข้าจมูก ของเหลวที่ติดมือเธอมานั้นช่างเหม็นคาวจนสุดทน นี่มันอะไรกัน ส้มลงจากเตียงอย่างลนลานก่อนจะตรงดิ่งไปที่สวิตช์ไฟ เธอพยายามเปิดไฟเพื่อเพิ่มแสงสว่างภายในห้อง แต่ก็ไร้ผลมีเพียงเสียงกดสวิตช์ไฟที่ดังสะท้อนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ทุกอย่างภายในห้องยังคงถูกความมืดมิดเข้าปกคลุมอยู่เหมือนเดิม ไฟมาดับอะไรตอนนี้นะ ส้มเสียงสั่นด้วยความตื่นกลัวเธอเชื่อว่าต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆจึงตัดสินใจร้องเรียกเพื่อนสาว ปลาปลาตื่นเถอะปลา เสียงร้องเรียกของเธอไม่ได้ทำให้ร่างที่นอนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มนั้นไหวติงแม้แต่น้อย หรือว่าปลาจะไม่สบาย เมื่อคิดดังนั้นส้มก็พยายามลืมความกลัวที่เกาะกุมอยู่ในใจ เธอค่อยๆเดินกลับไปที่เตียงนอนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะส่งเสียงเรียกเพื่อนอีกครั้ง ปลาปลาไม่สบายหรือเปล่าปลา ทุกอย่างยังคงอยู่ในความเงียบไม่มีเสียงตอบจากเพื่อนรักของเธอ ปลายังคงนอนตะแคงนิ่งใบหน้าถูกปกคลุมด้วยเส้นผมของตัวเองจนแทบจะไม่เห็นหน้า ด้วยความกังวลกลัวว่าเพื่อนจะไม่สบายทำให้ส้มตัดสินใจค่อยๆเปิดผ้าห่มที่คลุมร่างของเพื่อนรักออก ซึ่งทำให้เธอถึงกับผงะเมื่อกลิ่นเหม็นคาวพุ่งออกมาปะทะจมูก ส้มหันหน้าหนีพยายามกลั้นอาเจียนเอาไว้สุดฤทธิ์และในขณะนั้น เองร่างที่นอนนิ่งไม่ไหวติงมาตลอดของปลา กลับกระเด้งขึ้นยืนอยู่บนเตียง โดยที่เธอไม่ทันเห็น ทำไมตัวแกเหม็นคาวแบบนี้ล่ะปลา ส้มถึงกับอ้าปากค้างเมื่อหันกลับไปที่เตียงอีกครั้ง เพราะขณะนี้ร่างที่นอนนิ่งได้ยืนจังก้าอยู่บนเตียง แสงสว่างจากภายนอกสาดกระทบที่ตัวของปลาทำให้ส้มเห็นว่าชุดนอนที่ปลาสวมใส่อยู่ชุ่มโชกไปด้วยของเหลวสีแดง ซึ่งเธอเชื่อว่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก เลือด ส้มอุทานออกมาก่อนจะยกมือตัวเองขึ้นส่องกับไฟ เธอจึงเห็นว่ามือของเธอเปรอะเปื้อนของเหลวสีแดงนั้นอยู่เช่นกัน ปลาเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเลือดออกเยอะอย่างนั้นล่ะ ข้าไม่ได้ชื่อปลา อย่าล้อเล่นหน้าปลาไปหาหมอเถอะ ไม่ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นนางคนนี้มันพาข้ามา ข้าจะอยู่ที่นี่อยู่ในร่างของมันนี่แหละ หัวใจของส้มเต้นโครมครามด้วยความตื่นตระหนกทั้งเลือดที่ชุ่มโชกร่างเพื่อนสาวและยังท่าทีที่น่ากลัว อีกทั้งเสียงพูดที่ได้ยินนั้นก็ดูจะแปลงๆต่างจากเสียงของเพื่อนเธอ ออกไปออกไปให้พ้น ปลาไปหาหมอกับเราเธอเราจะพาเธอไปเอง ไม่ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ปลาไม่พูดเปล่าเธอเริ่มหันไปหยิบข้าวของที่อยู่ใกล้มือขว้างเข้าใส่ส้มอย่างบ้าคลั่ง ไว้ ปลาอย่าทำแบบนี้ ส้มร้องลั่นพร้อมกับก้มหลบสิ่งของที่ถูกขว้างเข้าใส่เป็นพัลวัน ก่อนจะรีบวิ่งหนีออกมาตั้งหลักหน้าห้อง โดยมีเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนของปลาไล่หลังมา ส้มออกมายืนเนื้อตัวสั่นเทาอยู่ที่หน้าห้อง เธอสับสนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนสาวของเธอ และก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า ส้มหันไปมองยังต้นเสียงถึงได้รู้ว่าเก่งคนที่เช่าห้องอยู่ข้างเคียงกำลังยืนมองเธออยู่ เก่งได้ยินเสียงผิดปกติจึงเปิดประตูออกมาดู แล้วเขาก็เห็นส้มยืนหน้าซีดเผือดเหมือนกลัวบางสิ่งอยู่ที่หน้าห้อง ปลาค่ะไม่รู้ปลาเป็นอะไรไปค่ะพี่เก่ง ส้มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เก่งฟัง เมื่อเก่งรับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาก็รู้สึกแปลกใจ เพราะอาการของปลาที่ส้มเล่าให้ฟังนั้น แทบจะไม่ต่างไปจากอาการของคนผีเข้าตามที่เขาเคยเห็นในภาพยนตร์ เก่งจึงตัดสินใจเข้าไปในห้องเพื่อดูให้เห็นกับตาตัวเอง โดยมีส้มตามเข้าไปด้วย ปลาไม่รู้ว่าเธอนั้นหมดสติไปเนิ่นนานเพียงใด เธอรู้เพียงว่าเมื่อรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งเธอไม่ได้นอนอยู่บนเตียงนอน แต่กลายเป็นว่าเธอนั่งอยู่กับพื้นทางเดินหน้าห้อง นี่เราออกมานั่งอยู่นอกห้องได้ยังไงกัน ปลาสลัดหัวและความงุนงง เธอพยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ เสียงเอะอะด้วยความตื่นตระหนกดังออกมาจากในห้อง ปลาจำได้ว่าเป็นเสียงส้มเพื่อนร่วมห้องของเธอนี่แสดงว่าส้มกลับมาแล้ว ปลารีบลุกไปยังประตูห้องเพื่อจะเข้าไปหาเพื่อน ซึ่งต้องอยู่ในห้องอย่างแน่นอน ประตูล็อกนี่นา เปิดประตูให้เราหน่อยส้ม ปลาทั้งร้องเรียกและทุบประตู แต่ดูเหมือนคนที่อยู่ภายในจะไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย พี่เก่งทำยังไงดีล่ะ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ๆเลย เสียงส้มพูดกับคนที่ชื่อเก่งทำให้ปลายิ่งรู้สึกแปลกใจ เพราะเก่งคือคนที่เช่าห้องอยู่ถัดไปจากเธอนี่เอง แล้วเขาเข้าไปในห้องพักของเธอกับส้มทำไม นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงข้าวของตกกระทบพื้นดังออกมานอกห้อง พร้อมกับเสียงหวีดร้องด้วยความตกใจของส้ม ทำให้ปลามั่นใจว่าต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นในห้องแน่ๆ เธอจึงร้องเรียกและทุบประตูสุดแรง ส้มเกิดอะไรขึ้นเปิดประตูให้ฉันที ส้มเปิดประตู ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากภายใน มีเพียงเสียงขว้างปาข้าวของและเสียงหวีดร้องของส้มดังออกมาเท่านั้น ปลายืนหันรีหันขวางอยู่หน้าห้อง เธออยากรู้เหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน และแล้วเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าเธอเปิดม่านหน้าต่างเอาไว้บานหนึ่ง ซึ่งอยู่ถัดจากประตูห้องไปนิดเดียว เธอจึงรีบสอดสายตาผ่านมุ้งลวดเข้าไปภายใน ถึงแม้ภายในห้องจะมีเพียงแสงสลัวๆของแสงไฟจากภายนอกที่ลอดผ่านเข้ามาทางหน้าต่างอีกบานหนึ่ง แต่ก็สว่างพอที่จะทำให้เธอเห็นเหตุการณ์ภายในห้องได้อย่างชัดเจน แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจแทบสิ้นสติ เป็นไปไม่ได้ ปลาอุทานกับตัวเองเมื่อเธอเห็นว่าขณะนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางเหมือนคนวิกลจริตยืนอยู่บนเตียง โดยหญิงคนนั้นก้มลงหยิบข้าวของใกล้มือขว้างปาเข้าใส่ชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งยืนอยู่ข้างเตียง ซึ่งชายหญิงคู่นั้นก็คือส้มกับเก่งนั่นเอง และผู้หญิงที่คลุ้มคลั่งกระโดดโลดเต้นทำหน้าตาบูดเบี้ยวน้ำลายฟูมปากอยู่บนเตียงก็คือตัวเธอนั่นเอง ฉันอยู่ที่นี่ แล้วที่อยู่ในห้องนั่นใครกัน ปลาอุทานก่อนจะผงะถอยหลังออกห่างจากหน้าต่าง เมื่อร่างที่อยู่บนเตียงหันขวับมาจ้องหน้าเธอเขม็งเหมือนรู้ว่าเธอแอบมองอยู่ ดวงตาที่จ้องมองมานั้นวาวโรจน์น่ากลัวยิ่งนัก เป็นไปได้ยังไงก็เราอยู่ตรงนี้ แล้วคนในห้องนั่นเป็นใครกัน ห้องโน้นครับ ปลาจำต้องหยุดความสงสัยไว้เพียงเท่านั้น เมื่อได้ยินเสียงคนพูดอยู่ไม่ไกลนัก และเมื่อเธอหันไปมองยังต้นเสียงเธอ ก็เห็นรปภ.กับพนักงานโอเปอเรเตอร์กำลังเดินตรงมาที่ห้องของเธออย่างรีบเร่ง ห้องนี้แหละครับที่มีเสียงเอะอะออกมารบกวนผู้อื่น พนักงานโอเปอเรเตอร์บอกกับรปภ.เมื่อมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าห้องพักของปลา เสียงกรีดร้องทำเอาทั้งสองคนถึงกับผงะและหันมามองหน้ากัน เกิดอะไรขึ้น รปภ.เปรยเบาๆกับพนักงานโอเปอเรเตอร์แต่ดูเหมือนจะไม่มีคำตอบใดๆออกจากปากเขา พี่คะช่วยด้วยค่ะไม่รู้ใครเข้าไปอยู่ในห้องหนู ปลารีบพูดเร็วปรือเพราะดูเหมือนชายทั้งสองคนจะไม่ได้สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย ทั้งๆที่เธอยืนห่างจากพวกเขาเพียงเมตรเดียวเท่านั้น คุณครับคุณมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับรปภ.ร้องเรียกคนในห้องโดยไม่ได้สนใจแม้จะเหลียวมามองปลา และเพียงครู่เดียวประตูก็ถูกเปิดออกจากคนข้างใน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยเพื่อนหนูด้วยค่ะ ส้มนั่นเองที่เป็นผู้เปิดประตูรับชายทั้งสอง หน้าตาของส้มซีดเผือดด้วยความตื่นตระหนกจากเหตุการณ์ที่เธอประสบ และเมื่อชายทั้งสองเห็นภาพเบื้องหน้าก็ถึงกับอึ้งอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปภายใน พวกเอ็งเข้ามาทำไม ร่างที่อยู่บนเตียงตวาดลั่นเมื่อเห็นชายสองคนเดินเข้ามาภายในห้อง ปลาไปหาหมอเถอะนะพวกเราจะพาเธอไป ไม่ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้าบอกแล้วไงว่าจะอยู่ที่นี่อยู่ในร่างของนางคนนี้ ร่างนั้นหัวเราะร่าพร้อมกับหันมาจ้องหน้าปลาที่ยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตู เอ็งอย่าหวังเลยว่าจะได้กลับเข้าร่างเอ็งอีกร่างนี้เป็นของข้า ทุกคนที่อยู่ในห้องพากันหันมามองที่หน้าห้องตามสายตาของร่างที่อยู่บนเตียง แต่บริเวณหน้าห้องที่ประตูถูกเปิดทิ้งไว้มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นสักคนเดียว เขาพูดกับใคร เก่งกระซิบถามส้มเบาๆ ก็พูดกับเจ้าของร่างนี้นะสิ มันยืนอยู่หน้าประตูนั่นไง เก่งกับส้มสะดุ้งสุดตัวเมื่อร่างที่อยู่บนเตียงหันมาตวาดลั่นก่อนจะหัวเราะเสียงห้าวอย่างน่ากลัว นอกจากเก่งและส้มจะตกใจที่ร่างบนเตียงรู้สิ่งที่พวกเขาพูดคุยกัน ปลาซึ่งยืนอยู่หน้าประตูก็ตื่นตระหนกไม่แพ้กัน เพราะไม่มีใครในห้องเห็นเธอแม้แต่คนเดียว แล้วร่างที่อาละวาดอยู่บนเตียงก็คือร่างของเธอ นี่แสดงว่าเธอตายไปแล้ว และเธอกลายเป็นวิญญาณอย่างนั้นหรือ ผมว่าถ้าจะไม่ดีเสียแล้วนะครับ ไปนิมนต์พระมาจะดีกว่าครับรปภ.ออกความเห็นซึ่งดูเหมือนจะเป็นความเห็นที่ตรงใจทุกคน ดึกดื่นป่านนี้เราจะไปนิมนต์พระที่ไหนได้ล่ะ เก่งยังคงกังวลเพราะตอนนี้เพิ่งจะตี 3กว่าอีกนานกว่าจะสว่าง และหากรอนานขนาดนั้นเขาก็ไม่แน่ใจว่าหญิงสาวคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไรครับผมสนิทกับพระรูปหนึ่งท่านเก่งมากอยู่วัดท้ายซอยนี่เอง เดี๋ยวผมจะรีบไปนิมนต์ท่านมา ถ้างั้นก็ต้องรบกวนพี่รปภ.แล้วล่ะครับ ถือว่าเอาบุญก็แล้วกันนะครับ รปภ.เดินออกจากห้องไปอย่างรีบเร่ง ตอนนี้ทุกคนเชื่อว่าอาการผิดปกติที่เกิดกับปลาไม่ใช่เรื่องเจ็บป่วยของร่างกาย แต่น่าจะเป็นเรื่องจิตวิญญาณเสียมากกว่า ผ่านไปครู่ใหญ่รปภ.ก็นิมนต์พระชรารูปหนึ่งมาถึงหอพัก พระชราปลายตามองปลาที่ยืนน้ำตานองหน้าอยู่หน้าประตูห้องด้วยความปราณี ไม่ต้องกังวลหรอกโยมยังไม่ถึงเวลาของโยม พระชราเอ่ยออกมาเบาๆแต่ก็ดังพอที่คนในห้องจะได้ยินทั้งหมด พระท่านพูดกับใครนะพี่เก่ง ส้มเอ่ยถามเก่งด้วยความสงสัย ซึ่งเก่งเองก็สงสัยเช่นกันถึงแม้ตอนนี้จะมีผู้คนที่พักอยู่ในหอมาออยู่หน้าห้องจนแน่นขนัด แต่บริเวณที่พระท่านพูดนั้นไม่มีใครยืนอยู่สักคนเดียว แต่เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรได้แต่นิ่งเงียบเอาไว้ เสียงกรีดร้องดังบาดหูเมื่อร่างของปลาที่ยืนอยู่บนเตียงรับรู้การมาของพระภิกษุ โยมออกจากร่างของสีกาคนนี้เสียเถิด ไม่ ในเมื่อมันร้องทักข้าข้าก็จะอยู่กับมัน ทำเช่นนี้เป็นบาปนะโยม ไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้ว ท่านจะเข้ามาก้าวก่ายทำไม ถึงแม้จะไม่ใช่กิจของสงฆ์แต่การช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นทุกข์เป็นสิ่งที่ทุกผู้ทุกนามสมควรทำ เมื่อเป็นเช่นนั้นอาตมาจะวางเฉยได้เช่นไรกัน ไม่ต้องพูดมากข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นข้าจะอยู่ในร่างของมัน ข้ายังไม่อยากตายข้าจะอยู่ในร่างของมันตลอดไป ขันน้ำมนต์มาแล้วครับหลวงพ่อ พระชราหันไปรับขันน้ำมนต์จากมือรปภ.แล้ว จึงหลับตาบริกรรมคาถาอยู่ครู่ใหญ่ ซึ่งตลอดเวลาที่พระชราบริกรรมคาถาเสียงกรีดร้องจากร่างของปลาที่อยู่บนเตียงไม่เคยขาดหายไป เหมือนจะรู้ว่าเวลาของตนนั้นได้หมดลงแล้ว และเมื่อพระชราลืมตาขึ้นอีกครั้งท่านก็ส่งขันน้ำมนต์ให้แก่รปภ.โยมถือขันน้ำมนต์ตามอาตมามา พระชราส่งขันน้ำมนต์คืนให้แก่รปภ.ก่อนจะเดินนำเข้าไปใกล้เตียงนอนที่มีร่างของปลายืนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียง อย่าอย่าทำข้าอย่า อาตมาไม่ได้คิดจะมาทำร้ายแต่อาตมาจะนำโยมไปสู่ทางสว่าง ทำใจให้สงบระลึกถึงพระอรหันต์ไว้ ไม่ไม่ไม่ พระชราไม่สนใจคำทัดทานนั้น ท่านเริ่มประพรมน้ำมนต์ใส่ร่างของปลาที่ยืนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงทันที เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อนไปทั้งหอพักเมื่อหยาดน้ำมนต์กระทบเข้ากับร่างกาย และเพียงครู่เดียวร่างที่กระสับกระส่ายอยู่นั้นก็ทรุดลงนอนแน่นิ่งบนเตียง ปลา ส้มร้องสุดเสียงเมื่อเห็นเพื่อนรักล้มลงบนที่นอน เราอยู่ที่ไหน ปลาพูดพึมพำเหมือนละเมอเมื่อเธอเริ่มรู้สึกตัวอีกครั้ง เธออยู่ที่โรงพยาบาล ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันกับพี่เก่งพาเธอมานะสิเมื่อคืนเธออาการน่าเป็นห่วงมากเลยรู้ไหม ใช่จริงด้วยฉันจำได้ ปลาเล่าเรื่องราวที่ตนเห็นทั้งหมดก่อนหมดสติให้ส้มฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเธอรู้สึกตัว แล้วพบว่าตัวเองอยู่นอกห้องโดยไม่มีใครเห็นเธอสักคนเดียว เธอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้อย่างถูกต้องจนส้มกับเก่งรู้สึกแปลกใจ จริงๆนะตอนนั้นเรายืนอยู่หน้าห้องแต่ไม่มีใครเห็นเราเลย มีแต่พระรูปนั้นที่หันมาพูดกับเรา จริงด้วย ส้มอุทานออกมาเบาๆตอนนี้เธอรู้แล้วว่าพระรูปนั้นพูดคุยกับใคร และเธอก็รู้ว่าสาเหตุที่เกิดเรื่องราวขึ้นก็เนื่องมาจากการที่ปลาเผลอไปเอ่ยทักตอนที่เห็นศพคนตาย ทำให้ดวงวิญญาณซึ่งกำลังสับสนระหว่างความเป็นกับความตายติดตามเธอมา หลังออกจากโรงพยาบาลปลาก็เข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวถือศีลเป็นเวลา7 วัน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณดวงนั้น และนับแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครพบเห็นเหตุการณ์ประหลาดเช่นนั้นอีกเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ